ภูมิใจในความรัก ภูมิใจในความซื่อสัตย์ที่อ้วนมีให้เขามาตลอด อ้วนคือความสบายใจของเขา เขาโชคดีจังเลย ที่จะได้อยู่กับอ้วนไปตลอด อ้วนคือความรักที่ทำให้เขาเข้าใจว่าความรักที่ดี คือการที่เรารักตัวเองแล้วก็รักเขาไปพร้อมๆกัน อ้วนจำได้ไหมตอนที่ตัวบอกว่า ตัวอยากจะให้ เขารักแล้วก็เต็มร้อย ครอบครัวตัว และเขาก็อยากจะบอกตัววันนี้ว่าเขารักแล้วก็เขาเต็มร้อยกับครอบครัวตัว แล้วก็ญาติพี่น้องที่ตัวรักทุกคน โดยไม่เผื่อใจเลย
มันเป็นน้ำตาแห่งความสุขน้ำตาแห่งความผูกพัน เชิญเจ้าบ่าวอยากจะพูดอยากสื่อสารอะไรเชิญค่ะ
ก็ขอขอบคุณเนย ที่ ทนในความเป็นผมได้ ผมอาจไม่ใช่ผู้ชายที่ดีที่สุด แต่ผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้เขาผิดหวัง ครับ ผมรักเขา ขอบคุณครับ
เสียงปรบมือให้กับความรักของทั้งคู่ ขอเจ้าบ่าวได้โอบกอดต้อนรับเจ้าสาว